สวัสดีค่ะ เอ่อ วันนี้นะคะ เปรี้ยวจะ มาแชร์ในส่วนที่เป็นประโยชน์นะคะ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเราก็เขาเรียกว่าอะไรนะ ชอบที่จะให้ทานกันมากๆเลย เพราะว่าทานเนี่ยมันเป็นของง่ายเนาะ มันเป็นสิ่งที่ เราทำได้ง่าย เพราะว่าเราเข้าใจว่าแค่มีเงินก็ทำได้ ว่าจริงๆพระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสไว้ว่าการให้ทานเนี่ย ถ้าเราไม่มีทุนทรัพย์เนาะ เราก็สามารถ เอ่อ ใช้แรงกายของเราเนี่ย เป็นการให้ทานก็ได้ ให้ความรู้ความเข้าใจถูก ความเห็นถูก หรือว่าให้ธรรมะเป็นทาน ให้สิ่งเลวร้ายต่างๆที่เราเคยทำเนี่ย เป็นวิทยาทานก็ได้ เพื่อที่ให้คนไม่ทำ ไม่ทำต่อ หลายอย่างเลยที่ขึ้นชื่อว่าเป็นการให้ทานเนาะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็มีหลักมีฐานอยู่เหมือนกันว่าเวลาให้เราให้ทานจริงๆแล้วเนี่ย ผล ที่จะได้รับเนี่ย จะเป็นผลสูงหรือเป็นผลที่ย่อหย่อนลงมาเนี่ยนะ ก็อยู่ที่การวางใจ ไม่รู้หลายท่านเคยได้ยินไหมว่าการให้ทานเนี่ย เราจะต้องมีการ เขาเรียกว่าอะไรกระทำในใจ แล้วก็มีการวางใจให้ถูกด้วยนะว่าเวลาเราจะให้ทานเนี่ย เราควรต้องวางจิตอย่างไร เพื่อที่ให้ทานนั้นเนี่ย ให้เป็นผลอกุศลมาก เขาเรียกไม่ใช่อกุศลแบบว่าให้เป็นทานให้ผลมากแก่เรา จริงๆแล้วเนี่ยปัจจุบันเนี่ยหลายคนเนี่ยก็ทำทาน ก็คือเขาเรียกว่าอะไร ผูกพันในผลก็ดี หวังผลก็ดี ให้เพราะว่าเคยได้ยินไหมว่าโอเคฉัน ฉันสบายใจ ฉันอยากที่จะให้ ฉันรักสัตว์ตัวเนี้ย สัตว์ที่ไหนก็ไม่รู้อย่างเช่นหมาแมวนกก็ดี มันบินมาบ้านฉัน ฉันก็ให้ จิตใจที่ให้เนี่ยมันเป็นจิตที่ดีนะ มันเป็นจิตที่เป็นเมตตา แต่ว่ามันก็มีกรณีเช่น มันมีนกที่บินมา เขาเรียกว่าอะไร หน้าบ้านก็ดีนะ มันเคยมีเคสหนึ่งที่เปี้ยวฟังพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านเล่ามา แล้วก็มีคุณป้าท่านหนึ่งเนี่ยนะ เขาก็มีใจที่จะเอาอาหาร เอาอะไรไปให้นกตลอด คุณป้าเขาก็เป็นคนจิตใจดี มีเมตตาเนาะ ที่จะสงสารสัตว์ เปียวเห็นด้วยนะ เห็นด้วยมากๆ เพราะว่าสัตว์เนี่ยมันหากินลำบาก การใช้ชีวิตของมันก็ทุกข์ทรมาน การเป็นเดรัจฉานเนี่ยมันก็เป็นภพภูมิที่ต่ำมาก แย่มากๆ การช่วยเหลือตัวเองก็ยาก ทำมาหากินก็ไม่ได้ ได้แค่รอให้คนหามาให้ หาเองก็ลำบากที่ทางอะไรเงี้ย ทีเนี้ย เปียวก็กำลังจะสื่อสารออกไป กำลังจะ พูดให้หลายท่านเข้าใจว่าบางครั้งเนี่ยการที่เราจะทำทานหรือว่าจะช่วยเหลืออะไรใครเนี่ย เราต้องดูความสมเหตุสมผล เราต้องใช้สติปัญญาด้วยเนาะ ว่าเราช่วยเขาแล้ว คนคนนี้ได้รับการช่วยไม่ว่าจะคนหรือสัตว์ก็ดีเนี่ย เขา ถ้าพูดในเรื่องในเรื่องของคนเราก็ต้องมีมีพื้นมีฐานการวางการวางอุเบกขาก็เป็นสิ่งที่ควรกระทำนะพรหมวิหาร เมตตากรุณามุทิตาแล้วก็วางเฉยอุเบกขา เราก็ต้องใช้สติปัญญาในการดูว่าการช่วยเหลือของเราเนี่ยเป็นการซ้ำเติมเขาหรือเปล่าด้วยนะ เพราะฉะนั้นต้องใช้สติปัญญาในการช่วยเหลือมากๆ ทีนี้วนมาในเรื่องของสัตว์ที่คุณป้าเขาเอาอาหารไปให้นกข้างบ้าน ในผลสุดท้ายเนี่ยมันทำให้คนข้างบ้านของคุณป้าเนี่ยเขาเกิดขุ่นข้องหมองใจเนาะ เพราะว่าการที่เราเอาอาหารไปให้นกเนี่ยมันทำให้เกิดนกมันก็มาเยอะขึ้น การส่งเสียงดังก็ดี ความสกปรกอะไรเงี้ยมันก็เกิดขึ้น ทีเนี้ยความหมายก็คือว่าการขุ่นข้องหมองใจของของข้างบ้านเนี่ยเขาก็เกิดขึ้นและที่มีต่อคุณป้าท่านเนี่ย มันก็เลยทำให้ทานที่เราให้เนี่ยให้กับเดรัจฉานมันก็ไม่ได้มีมากมายอะไรแต่ว่าด้วยความเมตตาของเขาอะเนาะเราก็ห้ามไม่ได้แต่สุดท้ายแล้วกลายเป็นว่ามันเกิดการวิวาทะกันเกิดขึ้นกับคุณคุณอีกข้างบ้านของคุณป้า มันก็เลยทำให้เห็นว่ามันการให้ทานบางครั้งเนี่ยมันไม่ได้เป็นคุณอย่างเดียวเนาะ มันต้องดูกาลเทศะ อย่างบางทีเราจะเห็นเอ่อสัตว์ตามวัดเนาะ ทุกคนน่าจะอาจจะเคยเห็นบ้างบางวัดอะไรเงี้ย ท่านก็เขียนป้ายไว้ว่าไม่อนุญาตให้อาหารหมาอาหารแมวภายในวัดอะไรเงี้ย บางครั้งเราเห็นเราก็ตำหนิติเตียนท่านเนาะที่ท่านขึ้นป้ายอะไรเงี้ย แต่ว่าบางทีบางครั้งเนี่ยเรา เราต้องหัดมีอุเบกขาด้วยเนาะ เราต้องต้องฝึกอะเขาเรียกว่าอะไรพรหมวิหารเราต้องหัดฝึกทุกอย่างอะมันไม่ใช่ว่าเราจะเมตตาเมตตาโอ้สงสารมันเหลือเกินทำไมวัดนี้ใจดำกับสัตว์จังอะไรเงี้ยให้อาหารก็ไม่ได้ ทีนี้ความลำบากมันจะเกิดขึ้นกับวัดละ นอกจากว่าคุณเนี่ยเอาสัตว์เลี้ยงมาปล่อยแล้วเนี่ย การที่เราเอาอาหารไปให้ก็ดีก็ทำให้ทางวัดเขาเนี่ยขุ่นข้องหมองใจโดยกิจทางพระสงฆ์แล้วเขาก็ไม่ได้มีมีหน้าที่มาเลี้ยงสัตว์เนาะถ้าทุกคนเข้าใจกันง่ายๆอะไรเงี้ยเขาก็มีหน้าที่ในส่วนของพระถูกปะแต่ว่าทีเนี้ยเราต้องต้องใช้สติปัญญาหลายๆอย่างก่อนจะวิพากษ์วิจารณ์หรือว่าจะที่เราจะพูดจาอะไรออกไปอะไรเงี้ย ทีเนี้ยการให้ทานจริงๆแล้วเราต้องวางใจที่จะละความตระหนี่ในใจเรานะ การให้ทานที่ได้อานิสงส์สูงส่งที่สุดเลยนะ พระพุทธเจ้าบอกว่าให้เธอมีใจอันละจากความตระหนี่อันเป็นมลทิน เพราะว่าหากเราเนี่ยให้ทานโดยผูกพันในผลหวังผล หรือทำใจสบายฉันอยากช่วยเนี่ย สิ่งนี้มันก็เป็นสิ่งที่ดี มันจะไปหลังคุณปะตายกาย เขาเรียกว่ากายแตกทำลายทำกาละสิ้นไปเนี่ย คุณก็จะได้ไปจุติตามสวรรค์ทั้งหกชั้นจำแนกไป ตั้งแต่ต้นไล่ไล่ไล่จนไปถึงอันดับที่หก สวรรค์มีหกชั้นเนาะ ตามวาระจิตที่คุณได้ทำเนี่ย คุณก็จะไปจุติ เพราะฉะนั้นเปี้ยวกำลังจะบอกว่าสวรรค์เนี่ยมันก็ไม่พ้นโลกเนาะ สวรรค์เนี่ยมันก็ไม่ได้ทำให้คุณ พ้นทุกข์ การเวียนเกิดเวียนตายมันก็มีนับภพนับชาติไม่ถ้วนแล้ว การที่ที่ทำทานที่แท้จริงที่ถูกต้องจริงๆก็คือเราต้องวางใจละความตระหนี่อันเป็นมลทินเนี่ย มันถึงจะได้อานิสงส์มาก นะคะ ไม่รู้ว่าทุกคนพอจะเข้าใจในสิ่งที่สื่อสารออกไปหรือเปล่า ว่าจริงๆแล้วเราให้ทานกันบ่อยเนาะ ทุกๆวันเลยเราแทบที่จะให้ แต่ว่าบางทีเราอาจจะไม่ทราบ ไม่รู้จริงๆ แต่ แต่เราก็เข้าใจนะ บางคนก็บอกฉันสบายใจที่จะให้ ฉันสบายใจที่จะไม่ทำบุญกับ กับวัดอะ ฉันสบายใจที่จะไม่ทำบุญกับวัด ฉันสบายใจที่จะไปทำกับเดรัจฉาน มันก็ทำได้หมดเลยแล้วแต่เวลาโอกาส แล้วแต่สถานที่เนาะ ทุกคนก็ไม่ได้เลือกเกี่ยงทานหรอก แต่ว่าต้อง ต้องใช้สติในการที่จะใช้ปัญญาด้วยในการที่จะเลือกว่าเราควรให้อะไรยังไงใครเนาะ ขอบคุณค่ะ